ครับสวัสดีครับ
เอาหวัดดีมื้อหวยออกเป็นจังไดมื้อนี้มื้อเฮงมื้อปังมื้อดังมื้อรวย
ครับ ครับ มื้อนี้คือสิรวยอยู่ดอกมื้อนี้
ฝันดีติจ้ะฝันย่ำบ่
ฝันย่ำฝันได้ตั้งแต่ปลาทุกมื้อแหม
อืมได้ปลานี่จับปลาบ่ค่ะ
แมนได้จับปลามาเมื่อคืนนี้ก็เหมือนไปเกี่ยวเขานี่แหละครับ
จ้า
บัดนี้พี่สาวบอกว่าที่เอาปลามาให้กินไปเอาอยู่ใส่เอาอยู่ในบ่อพะนะ
จ้า
อ่าก็เลยบอกว่าสิเอาจังใดยังค่อยสิเอาได้น่ะ ผมก็บอกผมยื่นมือลงไปก็จับเอาเลยพะนะผมยื่นมือลงไปผมก็จับเอาเลยอีหลี
อืม เฮ้ยมันได้โชคหรอบ่
มันสิได้โชคบุญนี่
จ้า อืมตีบ่ยาก
อัน ตีบ่ยากครับ
จ้า
ผมก็วันนี้เด้อตัวเก่าเลยระวังเด้อแปดเจ็ด
คือว่าจังซั่น
แปดเจ็ดแต่ว่าผมตีใช้แปดห้าล่ะครับ
แม่นอยู่ค่ะจับปลาก็สิแปดห้าห้าแปดทุนตัวห้าเจ็ดเจ็ดห้าคันปลาปลามีเกล็ดอะคันปลา
แม่น ครับ แม่นครับ
ปลามีเจ็ดมีแปดนี่ล่ะเนาะ
ปลามีเจ็ดครับ
จ้า จ้า
อันนี้ไอ้ไอ้ความฝันอันมือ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 ก้อนเนี่ย
อืม จ้า
ผมฝันว่าเห็นรถอะ ไปชนบ้านหลังหนึ่ง
จ้า
กระจกข้างหน้าบ้านเพิ่นแตกหมดเลย
อืม
ผมบ่ฮู้มันรถผู้ใด
จ้า
ผมเลยขี่รถไปเบิ่งมื้อเช้านี่
อืม อัน
บ้านเลขที่เพิ่นน่ะห้าที่แปดเป๊ะเลย
อัน อุ๊ยมันตรงกันคักแท้ค่ะเซียน
แม่นที่ออกห้าแปดเลยสนุกอ่ะ
คือมันสิออกห้าแปดแปดห้าอีหลีล่ะ แต่ว่าเลขอันที่ว่าเฟียนเซียนฝันว่าถึงสิบแปดล้านน่ะหนึ่งแปดมันไปออกเพื่อนบ้านเต็มๆเลยมื้อนั้นที่เฮาได้ลงคลิปไปน่ะ
ครับแม่นลงปั๊บก็ออกไปปั๊บเลย
แม่นก็เลยว่ามีสิบแปดล้านออกไปแล้วเด้อทางเพื่อนบ้านสนกเหลือแต่อายุเพิ่นห้าสิบแปดแน่มันก็ตรงกันกับ
แม่นมันจะมันตรงกันอีกเนี่ย
เนาะบัดนี้ฝันว่าได้จับปลาก็ตีเป็นอยู่แล้วห้าแปดมันคือตรงกันคักแท้ค่ะเซียน
แม่นผมว่ามันห้าแปดนั่นล่ะ
เนาะ
เน้นห้าแปดนี่แหละครับเน้นๆเลยละห้าแปด
อืมแล้วในความฝันนี่เห็นทะเบียนรถที่ชนบ่
บ่ครับผมไม่เห็น
บ่มีทะเบียนรถแต่ว่าฮู้แต่ว่ารถชนบ้านหลังนี้
แม่น
โอ้ในความเป็นจริงนี่ย่างไปเบิ่งเลยแม่นบ่ฮู้อยู่บ้านหลังเนี่ย
ยะ หูอยู่ผมเลยขับรถไปเบิ่งมื้อเช้านี่ครับ
อุ้ยมันตรงกันคักแท้ค่ะเซียนห้าแปดนี่แหม
ผมว่า ก็เลยไปเบิ่ง ว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่นะ
อืมคือหน้าบ้านเพิ่นนี่กระจกอิหยังแตกเบิดแม่นบ่
อ่ากระจกหมดเลยครับข้างหน้าบ้านเพิ่นสิเป็นกระจกหมดนะ
อืมแตกเบิดอุ้ยมันสิออกบ้านเลขที่เพิ่นอีหลีแหละ
เพื่อ
เนาะ
ฝันเกี่ยวกับบ้านเนี่ยส่วนมากมันสิมักไปออกเด้
แม่นมักออกบ้านเลขที่เซียนคือกันมื้อนั่นนั่นก็ฝันมามาบ้านเจ้าของก็ยังได้ออกบ้านเลขที่เจ้าของเนาะ ก็ยังยังออกอยู่เรื่อยๆคือบ้านเลขที่ถ้าฝันเกี่ยวกับบ้าน
แม่น
แต่ที่สำคัญนี่ฝันว่าได้จับปลานี่แหล้ว หลายมื้อติดเนี่ย แล้วเมื่อคืนนี่มา
จับปลานี่ฝันได้ทุกมื้อเลยมื้อใดก็ได้จับตั้งแต่ปลา
อืมคือว่าเลขของเซียนเขาแล้วเลขสูตรเฮานี่แหมห้าศูนย์ห้าเจ็ดห้าแปดนี่แหม
ผมก็ว่าทั้งนั้นแหละครับเพราะว่าเนี่ยมันก็ต้องนี่แท้ล่ะ
เนาะในสูตรนี่แหมมันตรงกันแหมห้าแปดนี่แหมห้าแปดแปดห้าเนี่ยวิ่ง
ครับมันมันตรงกันหลายอย่างเลย
วิ่งบนล่างฟันไปที่ห้าเนาะห้าศูนย์ห้าเจ็ดห้าแปดเลขแค่สามหาง อันเฮาให้เลขสามตัวบ่จ้ะ
ครับ ให้อยู่ครับให้ห้าแปดหนึ่งเลยครับไอ้ด้วยฝันน่ะ
ห้าแปดหนึ่งโอ้ก็คือเซียนสิเอาอันสิบแปดล้านนี่เนาะก็เลยเอาหาใส่ทั้งหน้าห้าแปดหนึ่งกลับไปในนี่ล่ะเนาะ
แมน
อืม
ครับแมน
จ้า อันทางเซียนนี่มักมักชุดใดหรือมักห้าแปดตัวเดียว
ห้าแปดชุดเดียวครับ <laughs> งวดนี้
งบน้อยจัดไปโลดเนาะห้าแปดคันมีดวงวัดดวงไปเลย
ครับห้าแปดนี่จัดไปเลย
จ้าหรือไผสิตีว่า
ฝันหลายรอบค่ะ
จ้า
ได้ตั้งแต่ตัวเดียวอยู่นี่
ก็ได้ตั้งห้าแปด
แมน
แต่ว่าถ้าผู้ใดเอ่ออยากตีความฝันเนาะที่จับปลาก็ลองเม่นแต่คลิปมาเบิ่งมันสิเป็นตัวใด แต่ถ้าตีอีหลีก็ห้าแปดแปดห้านี่ล่ะเนาะ
ครับผมตีให้ห้าแปดเท่านั้นแหละครับ
จ้ามันคือสิบ่มาดอกแปดเจ็ดเจ็ดแปดเนาะ
ผมก็ว่าทั้งท่านแหละ
เจ้า
มันก็เพิ่งออกไปนั้นก็บ่แน่นี่ล่ะ
จ้าอย่าจะออกตัวตัวเก่าหลาย เอฟ ซี ก็รอความฝันเซียนมาหลายหลายได้บอกให้โทรหาเพิ่นเลยว่าย่านรบกวนเซียนจังซี่นะก็รอฟังทั้งช่องแต่ว่าก็มื้อนี้ก็ถือมื้อมื้อเลขออกเนาะ
ครับ ในในความฝันน่ะพี่สาวบอกให้เอาแตะปลาได้กบบ่เอาเด้อกบบ่เอาเพิ่นว่า
ห่วยสิบ่แม่นเปียดมาอีหลีบ่ค่ะเซียนแปดหยังละบาดนี้
กบ กบบ่เอาเอาแตะปลาเพิ่นว่า ผมก็บ่เอากบผมก็เรียกเอาแตะปลา
อืม ในความฝันนี่จับได้หลายบ่หรือจับได้ตัวใหญ่ตัวเดียวมาเลย
จับได้ตัวเดียวครับแต่มันเป็นตัวใหญ่
อืมเอาอย่าทิ้งความฝันเด้อบักสิบแปดล้านนี่ก็อย่าทิ้งเป็นเด็ดขาดเด้ออกเพื่อนบ้านแล้วอาจสิมาไทยเนาะ
ครับ
ฝันต่องวดน่ะสิบแปดล้านกับอายุอายุเจ้าของบ้านน่ะห้าสิบแปดเนาะ
ผมคิดว่าผมสิมาเอาความฝัน
มัน
สุดท้ายคือเมื่อคืนนี่แหละครับ
อืมจับปลาเด้เนาะห้าแปดแปดห้าเพิ่นย้ำให้เนาะ
ครับห้าแปดนี่แหละครับ
อืมเอา
แปดแปดห้า
จ้าให้โชคให้หมานเด้อผู้ใดสิเอาแปดสองตัวใส่ก็ลองเบิ่งแปดแปดห้าจั่งซี้ก็ได้เนาะ หรือสิเอา
ได้ครับได้
ห้าหนึ่งห้าแปดหนึ่งที่เซียนจับให้สามตัวเม็ดเดียวนี่ล่ะลองตัดเลนเบิ่งในนี่ กะถือว่าเลขตัวนี้เข้าโครงการล้นคนละครึ่งทุกงวดเด้อค่ะเซียนฟ้าวเด้อซื้อได้บ่
ครับ ทางนี้คืออ๋อทางนี้บ่ปิดครับทางนี้
อืมเอาค่ะสันมันหมานตัวค่ะสันมันหมานเด้อค่ะเซียนงวดนี้
วันนี้จัดครับจัดไปหลายอยู่
จ้ะเอาให้มันหมานได้โชคใหญ่นะคะออกพรรษาแล้วจักหน่อยก็บุญกฐินบ่ได้ร่วมสร้างร่วมแปลงกันเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะเอาบ่รบกวนเวลาจังใดก็ให้เฮงปังๆเด้อค่ะเซียนก็ถือว่ามื้อนี้มื้อเฮงแล้วล่ะ
ครับ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขทางเซียนบุรีรัมย์คนฝันแม่นสู่ฟังเด้ออันนี้เป็นตัวเลขความฝันจ้ะฝันคืนก่อนเนาะค่ะฝันคืนก่อนเพิ่นฝันเห็นรถเนาะค่ะขับชนบ้านเลขที่ห้าสิบแปดนี่ในความฝันบ่เห็นทะเบียนรถจ้ะเห็นแต่ว่ารถชนหน้าบ้านเพิ่นยับกระจกแตกเบิดในความฝันบ่เห็นตัวเลขบ่เห็นหยังแต่เห็นเหตุการณ์เช้ามาเพิ่นเลยขับรถไปเบิ่งบ้านเลขที่บ้านเลขที่นี่คือห้าสิบแปดเต็มๆพี่น้องคะบาทที่นี่มื้อคืนนี้คืนเลขออกคือเช้านี่ล่ะจ้ะฝันว่าอ่าพี่สาวคือน้องสาวในความฝันเนาะที่เพิ่นเว้าสู่ฟังบอกให้ไปจับปลาในบ่อเพิ่นเลยว่าสิจับได้จังใดบ่มีแนวจับเพิ่นเลยว่าเด้มือลงไปจับได้โลดเอาแตาปลาเด้อบ่ต้องเอากบเพิ่นเลยจับปลาได้ตัวหนึ่งขึ้นมาอีหลีจ้ะเพิ่นก็เลยตีเป็นห้าแปดเนาะเพราะว่าปลานี่เป็นน้ำแปดมือนี่เป็นห้ามันตรงบ้านเลขที่เพิ่นแล้วห้าแปดหนึ่งนี่มันตรงกับฝันแรกฝันแรกเพิ่นที่เพิ่นฝันว่าบ้านเลขที่เอ่อผู้ที่เพิ่นรู้จักโอ้ย้อนหลังไปแล้วหลายปีติดสิบปีสิบปีกว่าๆเพิ่นว่าบ่ได้ติดต่อกันมานานแล้วบ้านหลังนั้นถึงสิบแปดล้านกินเลี้ยงกันเต็มแต่บ้านเลขที่เพิ่นบ่รู้แต่อายุคนที่ถึงน่ะคือห้าสิบแปดมันตรงกันไหมจ๊ะตรงกันคักเพิ่นก็เลยเอานี่ล่ะค่ะห้าแปดหนึ่งนี่ล่ะของความมาห้าแปดหนึ่งมื้อนั้นลงคลิปไปไปออกเพื่อนบ้านหนึ่งแปดเต็มๆจ้ะแต่ว่าสูตรหวยเพิ่นมันชนกันไปที่ห้าแปดเห็นบ่ค่ะอันนี้สูตรหวยเพิ่นเด้อค่ะสิบหกตุลาหกแปดวิ่งบนล่างฟันไปที่ห้า ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปดตรงคักเพิ่นว่าเพิ่นฝันตั้งแต่ลงคลิปมานี่ฝันว่าตักได้ปลาจับปลาเห็นปลาตลอดมันสิมีแปดพี่น้องยังมาย้ำอีกอยู่ว่ารถไปชนบ้านเลขที่ห้าสิบแปดนี่ในความเป็นจริงอย่างอันเพิ่นขับรถไปเบิ่งนี่บ้านเลขที่ห้าสิบแปดยังมาฝันย้ำเมื่อคืนนี่ว่าได้จับปลาด้วยมือค่ะจับปลาในน้ำด้วยมือน้ำนี่ก็ตีเป็นหนึ่งอยู่แล้วมันตายตัวอยู่แล้วเนาะกับสิบแปดล้านนี่แหม่คือหนึ่งแปดมันสิมาอีกพี่น้องไปเพื่อนบ้านแล้วก็อาจจะออกมาอีกก็ได้บ่แน่นอนเพราะว่าจังเซียนบุรีรัมย์เพิ่นค่อนข้างฝันแม่นอย่าทิ้งอย่าปะเด้อค่ะห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปดสูตรหวยเพิ่นแล้วก็ความฝันถ้าผู้ใดงบน้อยเพิ่นบอกว่าจัดไปเลยห้าแปดเม็ดเดียวห้าแปดแปดห้าตัวเดียวโคโลวัดดวงกันไปเลยจ้ะก็ให้มีโชคมีดวงสมพงษ์กับเพิ่นเนาะค่ะพอได้มีเงินเนาะค่ะไปร่วมบุญกฐินช่วงนี้งานบุญกฐินจ้าฮอดพฤศจิกาพุ่นละบุญกฐินค่ะเอาฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะผู้ใดเห็นคลิปนี้รวยๆปังๆสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า